10 แคมเปญร้านค้าปลีกลูกค้าซื้อซ้ำ คาดการณ์ว่าธุรกิจค้าปลีกในปี 2567 มีมูลค่าประมาณ 4.4 ล้านล้านบาท เติบโตราวๆ 3-7% ซึ่งธุรกิจกลุ่มนี้มีการแข่งขันที่สูงและคู่แข่งเยอะมาก ก็ต้องยอมรับว่าเทรนด์ร้านค้าปลีกยุคใหม่ ถ้าจะอยู่รอดต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า ทั้งขายผ่านทางออนไลน์ บริการจัดส่ง รวมถึงการเพิ่มสินค้าประเภทอาหารสดและเครื่องดื่มให้หลากหลาย อย่างไรก็ดีสิ่งที่ขาดไม่ได้คือโปรโมชั่นที่ต้องมางัดเพื่อใช้เป็นการกระตุ้นยอดขาย มีอะไรที่น่าสนใจและใช้ได้จริงบ้างไปดูพร้อมกัน 1. ซื้อ 1 แถม 1 เป็นโปรสุดฮิตที่เห็นบ่อยมาก ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นร้านค้าปลีกประเภทไหน อย่างร้านค้าในชุมชนหรือร้านสะดวกซื้อก็จะมีสินค้าที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาจัดโปรโมชั่นนี้ ความน่าสนใจในมุมมองของลูกค้าจะรู้สึกว่าคุ้มค่าที่ซื้อ 1 แต่ได้เพิ่มอีก 1 ทางที่บางทีอาจจะไม่ได้อยากได้สินค้าชิ้นนี้ แต่ก็ซื้อไว้ก่อนเพราะรู้สึกว่าคุ้ม 2. ลดราคา ไม่มีคำไหนทรงพลังไปกว่าลดแลกแจกแถม นี่คือโปรโมชั่นพื้นฐานที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย ซึ่งการลดราคาทำได้หลายแบบ เช่น ลดราคา 10% 30% 50% เป็นต้น วิธีการลดราคานี้ต้องนำมาใช้ให้เหมาะสม ไม่แนะนำให้ลดราคาแบบพร่ำเพรื่อ ควรจะลดราคาเฉพาะตามเทศกาลหรือโอกาสพิเศษ เพื่อให้ลูกค้าไม่ยึดติดและรอแค่ช่วงเวลาพิเศษเท่านั้นถึงจะซื้อ 3. สะสมแต้มเพื่อแลกรางวัลหรือส่วนลด ร้านค้าปลีกยุคใหม่จะมีระบบสมาชิก ข้อดีคือทำให้รู้จำนวนลูกค้าประจำว่ามีมากน้อยแค่ไหน สินค้าไหนขายดี สินค้าอะไรที่มีความต้องการมาก ซึ่งการใช้ระบบ POS เข้ามาช่วยจะทำให้บริหารร้านได้ง่ายขึ้น และแน่นอนก็เข้ามาใช้ประโยชน์ในการให้ลูกค้าสะสมแต้มเหมือนอย่างที่ 7-Eleven มีระบบ All Member ทุกครั้งที่ซื้อสินค้าจะมีแต้มสะสมเอาไว้ให้ใช้ประโยชน์ เป็นส่วนลดหรือแลกของรางวัลในอนาคตได้ 4. ส่วนลดพิเศษตามเทศกาล เมืองไทยมีหลายเทศกาลทั้งส่งท้ายปีเก่า วันขึ้นปีใหม่ สงกรานต์ ตรุษจีน วันพ่อวันแม่เป็นต้น แต่ละเทศกาลมีความพิเศษและมีอารมณ์แห่งความสุขที่แตกต่างกันไป การจัดโปรโมชั่นให้เหมาะสมกับแต่ละเทศกาล เป็นการสร้างสีสันให้ร้านค้าปลีกดูน่าสนใจ ยิ่งแคมเปญถูกใจลูกค้ามีการพูดหรือแชร์ในโซเชียล ก็จะยิ่งทำให้ร้านมีโอกาสขายได้มากขึ้นด้วย 5. ลดล้างสต็อกสินค้าราคาโรงงาน สำหรับร้านค้าปลีกที่อยากขายสินค้าในปริมาณมากๆ หรือจัดการกับสต็อกสินค้าเก่า อาจจะใช้โปรลดล้างสต็อกสินค้าราคาโรงงาน ซึ่งคำนี้มีอิทธิพลในความคิดของลูกค้ามาก โดยทางจิตวิทยาแล้วลูกค้าจะรู้สึกว่าคุ้มเป็นพิเศษ และต้องซื้อสินค้าในตอนนี้เวลานี้เท่านั้น 6. ตั้งราคาลงท้ายด้วยเลข 9 อาจจะไม่ใช่โปรโมชั่นแต่เป็นการกระตุ้นยอดขายได้จริง นี่คือวิธีการตั้งราคาแบบ Charming Price หรือการตั้งราคาหลักสุดท้ายลงมา 1 หน่วย ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้ามีราคาถูกลงกว่าเดิม ทางที่ความเป็นจริงราคาแตกต่างกันแค่บาทเดียว เป็นอีกกลยุทธ์หลอกสมองที่ใช้ได้ผลในทางจิตวิทยา และวิธีนี้ก็นิยมใช้มากโดยเฉพาะในห้างสรรพสินค้าต่างๆ 7. ขายสินค้าแบบ Up-selling วิธีแบบนี้เป็นเหมือนอีกกลยุทธ์ที่คล้ายกับโปรโมชั่น และร้านสะดวกซื้อก็นิยมนำมาใช้ ยกตัวอย่างเวลาเดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นพนักงานมักจะถามเราเสมอว่ารับสินค้าตัวนี้เพิ่มหรือไม่ และจะนำเสนอว่าสินค้าตัวนี้กำลังลดราคาอยู่เป็นการเสนอขายที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้เสียดายเงินที่จะต้องจ่ายเพิ่ม ก็เป็นอีกวิธีเพิ่มยอดขายร้านค้าปลีกได้อีกวิธีด้วย 8. จัดเซ็ตสุดคุ้ม เป็นโปรโมชั่นที่มักจะมาในช่วงเทศกาลหรือวันพิเศษต่างๆ ที่จะมีการจับคู่สินค้าหรือบริการ 2 อย่างขึ้นไป แล้วนำมาเสนอขายในราคาที่คุ้มมากกว่าการซื้อสินค้า 2 ชิ้นในราคาปกติ ซึ่งเรามักจะเห็นโปรโมชั่นแบบนี้ตามห้างสรรพสินค้าในช่วงเวลาต่างๆ เป็นอีกเทคนิคการกระตุ้นยอดขายที่ได้ผลดีมาก 9. จัดกิจกรรมให้ร่วมสนุก เป็นอีกโปรที่ช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดีมาก มีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับธุรกิจจะนำมาใช้ เช่น การจัดกิจกรรมชิงโชค ที่จะต้องมีการซื้อสินค้าหรือบริการก่อน จึงจะได้รับสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล keyword สำคัญของการทำโปรโมชั่นคือ ของรางวัลอาจจะต้องมีมูลค่าสูง เพื่อดึงดูดให้ลูกค้ามาร่วมสนุก ตัวอย่างของรางวัลเช่น รถยนต์ ตั๋วเครื่องบิน iPhone เป็นต้น 10. มอบคูปองส่วนลด การมอบคูปองส่วนลดให้กับลูกค้าอาจจะเป็นคูปองส่วนลดแบบเป็นใบๆ หรือคูปองส่วนลดออนไลน์ ในการแจกคูปองอาจจะมีการกำหนดเงื่อนไข เพื่อให้ลูกค้ารับคูปองส่วนลด เช่น ซื้อครบตามเงื่อนไขจึงจะได้คูปองส่วนลด 10% เป็นต้น การกระตุ้นยอดขายสำหรับร้านค้าปลีกมีอีกหลากหลายวิธี ไม่ได้ฟันธงว่าวิธีไหนจะดีที่สุด และไม่ได้การันตีว่าวิธีไหนคือสร้างยอดขายได้เยอะที่สุด ก็ขึ้นอยู่กับไอเดียในการนำไปใช้ รวมถึงรูปแบบของสินค้าและบริการในแต่ละธุรกิจ ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้เช่นกัน รู้หรือไม่โปรไหนควรใช้ตอนไหน อยากให้คนรู้จักแบรนด์เพื่อสร้างลูกค้าใหม่ใช้โปรโมชั่นข้อ 3 ข้อ 4 ลูกค้าน้อยลงอยากกระตุ้นยอดขายใช้โปรโมชั่นข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ต้องการสร้างภาพลักษณ์ใช้โปรโมชั่นข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187